สวัสดีค่ะเพื่อนๆนี่ก็จะมาแต่งหน้าให้ FC ดูค่ะ
Wow.
พี่ได้อะไรกันแต่งหน้าให้ใครอะคะลูก
แม่ป้ากับ เอง
อ๋อแต่งหน้าให้ป๊าป๊าเหรอ เอาจริงสิ เอาจริงสิ
ก็เปิดดูกันเถอะ
อันไหนเปิดดูซิไหนมีอะไรมั่ง โอ้ยนี่ของใครเนี่ย
ของแม่
อ๋อของคุณแม่ ไหนมีอะไรมั่ง
มีอันนี้
อ๋ออันนี้มีที่ทาตา
Wow.
อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้อะไร
นี่
ลิปสติกเหรอ
อันนี้
โอ้อันนี้
ของเด็ก
ไอของเด็กไหน โชว์หน้าซินี่ตัวอะไรเนี่ย
กระต่าย
โอ้ My Melody
นี่
อันนี้อะไร
ทาหน้า
ไอ้ทาแก้มเหรอ ปัดแก้ม โอ้อันนี้อะไรอ่ะ แป้งเหรอ โอ้ โอเค
นี่อันนี้ด้วย
โอ้มีอันนี้
นี่อันนี้ด้วย
โอ้มีอันนี้ด้วย อันนี้อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
ปัดหน้าเกม
อันนี้ที่ปัดแก้ม โอเค เรามาเริ่มแต่งหน้ากันเลยใช่ไหม เรามาเริ่มแต่งหน้ากันเลย เดี๋ยวป๊าป๊าคาดผมให้ก่อนนะครับ วันนี้เดี๋ยวจะเป็น นางแบบที่เคยให้ นางแบบที่เคยให้ ต้องทำอะไรบ้างนะคะคุณขา นั่นเหรอคะเอาไม่ทาแป้งก่อนเหรอคะ ปัดแก้มเลยเหรอคะ ปัดแก้มเลยเหรอคะ คุณขา คุณแต่งหน้าเป็นไหมเนี่ยคะคุณขา
เป็น
Wow.
อ๋อ โอเคค่ะ และนี่อะไรคะ ได้ดิฉันคะ ทำสวยๆเลยนะคะ โอ้ก็จบอ่ะไหนแต่งหน้าไงอะคะ แต่งหน้าให้ดีสวยเลยนะคะ จะรอดไหมเนี่ยครับน้องๆ จะรอดไหมคะเนี่ย เอาแปะเสร็จแล้วเหรอคะ เอ๊ะใช่ช่างแต่งหน้าจริงไหมเนี่ย แล้วนี่อันนี้ใช้ทำอะไรอะคะ ปัดแก้มแล้วที่ปัดแก้มไม่ใส่ที่ปัดแก้มเหรอคะ เอากลับมาที่แป้งอีกเหรอคะ เอ๊ะสูตรไหนคะเนี่ย สวยไหมคะเนี่ย
สวย มีกระจกด้วย
ต้องกระจกด้วยเหรอคะ
ต้องวางตรงนี้
ต้องวางตรงนี้
แล้วก็ปิดก๊อก
ปิดก๊อกเลย
ก็ใช้อันนี้ต่อเอา
ใช้นี้ต่ออีกใช้นี้ด้วยเอาของเดิมหรือเปล่าอ่ะ
เดิม อันนี้ด้วย ที่ปัด แก้ม
ปัดแก้ม โอ้โหโอ้โหกะเน้นๆเป็นตูดลิงเลยเนี่ย ป๊าป๊าเป็นตูดลิงเนี่ยน้องๆช่วยดูกันหน่อยคอมเมนต์กันหน่อยลูก เป็นตูดลิงได้ยังอ่ะ ตั้งใจมากเลยนะเนี่ย เอาปัดแก้มไม่ใช่เหรอไม่ปัดหน้าผากอ่ะ นี่ค่าตัวเรียกมา100,000เลยนะเนี่ยค่ะน้องๆ
Wow.
นี่เป็น makeup design เลยนะคะ makeup design เลย
แต่งหน้า ทาคิ้ว
ทาคิ้วอ่ะไหนทาไงทาไง โอ้ใช้สีขาวด้วย
บ้า
สวยเช่นกันได้เลยสิอย่างนี้
บ้าบ้า ว่า เอ๊
แน่นอน เมคอัพคนนี้ ใช้สีขาวใช้สีอะไรต่อ มีทาขอบตาด้วยนะคะน้องๆสุดยอดไหมคะ ใครสนใจจ้างได้นะคะ จ้างได้เลยนะ ใครอยากให้ไปแต่งหน้าให้ รับประกันได้ คุ้มค่าแรงมากๆสวยยัง
แล้ว
สวยแล้วโอเคอ่ะสวยแล้วแล้วทาอะไรต่อ
Wow.
ทาลิปสติก
จากนั้นก็ไปส่องกระจกไปส่องกระจก
เอาไปส่องกระจก โอ้สวยเช่นกันได้เลย สุดยอด
Wow.
อ่ะโอเคก็วันนี้สนุกสนานกันพอแล้วนะครับก็ฝึกให้น้องระดารู้จักการใช้มือนะครับแล้วก็รู้จักการที่จะวาดเส้น
แต่งเองแต่งเอง
เดี๋ยวแต่งหน้าโชว์อีกทีหนึ่งวันนี้ฝากน้องๆกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Rada and Risa ด้วยนะครับแต่ที่แน่ๆเดี๋ยวป๊าต้องไปล้างหน้าก่อน
เย้ เย้ เย้บ้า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 
นะครับผมโอเคไงเดี๋ยววันนี้บ๊ายบายแล้วเดี๋ยวไว้คราวหน้าเจอกันใหม่นะครับผมโอเคบาย โอเค